สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าคนไหนสนใจองค์ไหนพระไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะ หรือ add ไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่วันนี้นะคะ หนูได้เป็นหัวพระพุทธมาจ้ะพี่ เป็นหัวพระพุทธอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพนะคะ อันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ไอ้ขอโทษจ้ะไม่ใช่หัวจะเสียนจ้ะพี่เขาจะเรียกว่าเสียนมันจ้ะพี่นะคะ ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้านะคะ พี่นะคะเสียนนี้หนูขอไปที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่เป็นเหมือนไม้จ้ะพี่ เป็นเหมือนไม้นะคะ พี่ขานะคะ ตามสภาพนะคะ พี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ เศียรพระพุทธจ้ะพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะ พี่ได้มาแบบนี้จ้ะสนใจยังไงนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่ พี่ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ พี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะ หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะคุณลูกค้า add ไม่ขึ้นยังไงนะคะ แนะนำให้โทรหาแม่ค้าจ้ะเดี๋ยวแม่ค้าจะ add หาคุณลูกค้าเองนะคะ พี่นะคะ เป็นเศียรพระพุทธนะจ๊ะพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้จมูกโด่งๆจ้ะพี่จ๋านะคะเศียรนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะนะคะไอ้ตรงนี้จะพี่จะเป็นไม้นะคะ พี่นะคะจะเป็นวางอย่างนี้จะเป็นไม้จ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ตามภาพนะคะ ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะเศียรนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ เศียรพระพุทธนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท ภาพไม่ชัดภาพเบอร์ยังไงพี่ไลน์ได้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะต่อไปเรามาดูพระองค์เล็กๆกันต่อเลยนะคะ คุณลูกค้านะจ๊ะ ราคาพระแต่ละองค์นะคะ พี่แต่ละองค์แต่ละ อี พี มันจะไม่เท่ากันนะคะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าจะปิดองค์ไหนนะคะ พี่รบกวนบอก อี พี นะคะ พี่แม่ค้าจะได้หาของง่ายๆถูกๆนะจ๊ะพี่เพราะว่า บางคนก็จำ อี พี ไม่ได้แม่ค้าก็ต้องเดาจ้ะพี่เดี๋ยว ไม่ใช่เลยนะคะ พี่เผื่อว่าจะส่งผิดองค์ไปจะมีปัญหาทีหลังนะคะ คุณลูกค้านะคะ แจ้งคุณลูกค้ารบกวนบอก อี พี นิดนึงนะคะ เวลาจะปิดพระนะคะ พี่อันนี้จะเป็นขันน้ำมนต์จ้ะพี่ เป็นขันน้ำมนต์ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พี่เป็นวัดหนองบัวนะคะ พี่ขานะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าทำมาจากเนื้อผงหรือเปล่านะคะ พี่นะคะ อันนี้นะคะ พี่ขันใบเล็กนี่นะคะ พี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะขันน้ำมนต์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่ขานะคะ ก็จะมีแบบ ถลอกบ้างอะไรอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าพอได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะมีรอยจานเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าลูกกลมๆจ้ะพี่เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ พี่พร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่เม็ดกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ก็จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นลูกสะกดปูทิมจ้ะพี่นะคะ ต่อโค้ดเลขสามปูทิมนะจ๊ะ รู้สึกว่าเหมือนมีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกในนี้นะคะ พี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ลูกสะกดหลวงปู่ทิมนะคะพี่ตามภาพนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นข้อมือจ้ะพี่เป็นข้อมือพร้อมตะกรุดหลวงปู่ศุกร์นะจ๊ะตะกรุดดอกเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกฝั่งละหกดอกตรงกลางจะเป็นหลวงปู่ศุกร์นะคะ จะเป็นปู่ศุกร์อันใหญ่ตรงกลางจากข้างๆจะมีฝั่งละหกดอกนะจ๊ะพี่นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหนุมานจ้ะพี่ไม่ทราบว่าทำมาจากไม้อะไรนะคะได้มาแบบนี้จ้ะหนุมานตัวนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นหนุมานนะคะพี่ไม่รู้ว่าทำมาจากไม้อะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่ตัวนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นเสือคาบดาบจ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อและจำไม่ได้แล้วจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นหนังเสือคาบดาบนะคะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะเสือคาบดาบด้านหลังก็จะเป็นขนอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ธรรมชาติเลยจ้ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้ามันก็จะมีบ้างนะคะพี่ขนตรงขนหยิกนะคะพี่ตามสภาพนะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ เป็นเสือคาบดาบจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเป็นหนังเสือนะคะคุณลูกค้าเป็นหนังเสือนะจ๊ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสำหรับเสือคาบดาบนะจ๊ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้ได้มาเป็นถุงผ้าอย่างนี้นะคะพี่เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะได้มาพร้อมทั้งถุงผ้าอย่างนี้นะคะพี่ด้านในก็จะเป็นสมเด็จจ้ะด้านในจะเป็นสมเด็จนะจ๊ะตามสภาพนะคะคุณลูกค้าแค่ดูถุงก็รู้ว่าเก่ามากนะคะพี่นะคะ เป็นสมเด็จเก่าๆด้านหลังจะเป็นเม็ดข้าวอย่างนี้นะคะพี่จะมีอยู่ห้าเม็ดนะจ๊ะจะมีเม็ดข้าวหลังสมเด็จจ้ะพี่นะคะองค์นี้จะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่สวยงามมากนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์นะจ๊ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะเป็นสมเด็จเก่าๆนะคะด้านหลังจะเป็นเม็ดข้าวอย่างนี้จ้ะพี่มีอยู่ห้าเม็ดนะจ๊ะตามสภาพนะคะคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้แบบนี้เลยจ้ะพี่แบบที่หนูอัดคลิปให้คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นอ่า เบี้ยแก้ค่ะหนูไม่ทราบที่นะจ๊ะ เบี้ยแก้ไม่ทราบที่จ้ะพี่อาจจะเป็นลวดพันอย่างนี้นะคะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันจะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่หรือว่าเบอร์ยังไงพี่แอดไลน์นะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะพี่นะคะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอาลูกสะกดหลวงปู่ศุกร์จ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่นะคะคุณลูกค้าจะทำเป็นจี้สร้อยคอก็ได้นะคะพี่นะคะ จะมีรอยจานตามภาพนะคะพี่จะมีหุ้มหัวหุ้มท้ายอย่างนี้นะคะพี่แล้วก็แถมห่วงจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่เป็นลูกสกุลหลวงปู่สุขนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นแหวนจ้ะพี่เป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่วงนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ วงนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นแหวนพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งจ้ะพี่เป็นตลับสีผึ้งนะคะเขียนว่าหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่นะคะ ตลับจะเป็นสีออกทองทองค่ะพี่ใต้ฐานก็จะมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่เป็นยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะเปิดมาด้านในก็จะเป็นเหมือนไม่แน่ใจว่าอันนี้ปู่ทิมหรือเปล่านะคะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะ แต่นี้จะมีตะกรุดอยู่สามดอกจ้ะพี่แล้วจะเป็นสีผึ้งจะออกสีคามๆอ่อนๆหน่อยนะจ๊ะพี่นะคะตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าอันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่หนูไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะพี่นะคะองค์เล็กๆจ้ะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่า เม็ดข้าวเม่าพิจิตรหรือเปล่านะคะพี่นะคะถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะพี่อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รู้แต่ว่าจับขอบเก่าอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นข้อมือจ้ะพี่เป็นข้อมือพร้อมเหรียญพ่อเดิมนะจ๊ะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเก่าๆนะคะพี่จะเป็นข้อมือนะคะพี่จะมีปลานะคะพี่จะมีขั้นตุ้มอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้จะเป็นมีดด้ามไม้จ้ะพี่เป็นมีดด้ามไม้หลวงพ่อเดิมนะคะพี่หนูจะเรียกว่ามีดพระขันนะคะพี่นะคะหรือบางคนก็จะเรียกว่ากรีดอะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะตรงปลายนะคะจะมีเป็นเหรียญพ่อเดิมอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตรงปลายจะมีเป็นเหรียญพ่อเดิมอย่างนี้นะคะพี่พร้อมไม้พร้อมปอกจะมีรอยจานพ่อเดิมจ้ะพี่เล่มนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ดูความเก่านะคะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะสนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าตรงปอกนะคะพี่ตรงปอกตรงด้ามจ้ะพี่ตรงด้ามจะมีเป็นเหรียญพ่อเดิมติดมาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะชุดนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่จ๋าพระชัยนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สำหรับพระชัยองค์นี้นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเดี๋ยวรออ่าไม่ใช่ ปิดตาจ้ะ ปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่นะคะออกเขียวๆหลวงพ่อทับวัดอนงจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะเป็นพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่ตามภาพนะคะด้านหลังจะมีรอยจานอย่างนี้นะคะคุณลูกค้านะคะเป็นของหลวงพ่อทับวัดอนงจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋าจับขอบเก่าอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะมาในกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่จะพี่จ๋านะคะแกะด้านในเหมือนแกะเป็นพระพุทธหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ไม่ทราบว่าทำมาจาก เนื้ออะไรจะได้มาสภาพนี้จ้ะองค์นี้เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ แป๊บนะหัน แป๊บนึงจ้ะพี่ หันนี้อะไร ได้แล้ว ตรงนี้ก็ได้หนูไม่เป็นไรหรอกได้จ้ะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่มาในกรอบอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเขาเรียกว่าจันลอยหลวงปู่ทิมเอ๊ะปู่ทิมหรือปู่โต๊ะจำไม่ได้จ้ะพี่เอ๊ะปู่ปู่ทิมปู่ทิมจ้ะเขาเรียกว่าจันลอยปู่ทิมนะคะพี่มาในกรอบพลาสติกนะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่เลื่อมพลาสติกนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดขอโทษจ้ะหกร้อยบาทจ้ะอันนี้จะเป็นเหรียญปูเอี่ยมจ้ะพี่วัดสะพานสูงจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะด้านหลังจะเขียนว่าอะไรเนี่ยรัชกาลไหมคะพี่หรือว่าอะไรนะชาติการเนี่ยสองร้อยปีนะจ๊ะพี่นะคะ วัดสะพานวัดสะพานสูงนนทบุรีนะจ๊ะพี่นะคะ สองร้อยปีจ้ะพี่จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่มาในกรอบพลาสติกนะจ๊ะเป็นกรอบพลาสติกเลื่อมพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นผ้าพ่อทาบจ้ะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งนะจ๊ะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งด้านหน้าจะเป็นผ้าพ่อทาบจ้ะพร้อมกรอบพลาสติกเก่าๆจากคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดรุ่นลอยน้ำจ้ะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะพี่รุ่นลอยน้ำนะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาจ้ะพี่ปิดตาเก่าแร่บางไผ่นะจ๊ะพี่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะองค์นี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ พี่ดูความเก่าไว้นะคะ พี่นะคะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะคะพี่ add ไม่ขึ้นแนะนำโทรหาแม่ค้านะคะโทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้ค่ะคุณลูกค้าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะพี่เรายังเป็นเพื่อนคุยกันได้นะจ๊ะองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้เป็นพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญฉลุจับขอบเก่าหลวงพ่ออีจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่ออีนะคะพี่จับขอบเก่าเอ่อจับขอบเก่าๆเป็นฉลุนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอาเหรียญเสมาปู่โต๊ะจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่หนุมานแบกแท่นไหมคะพี่นะคะ ถ้าจำผิดหรือพูดผิดยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้านะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่หมุนจ้ะพี่เป็นหลวงปู่หมุนนะคะด้านหน้าจะเป็นล็อกเก็ตปู่หมุนจ้ะมาในรูปแบบอ่าเริ่มพลาสติกเก่าด้านหลังก็จะอย่างที่เห็นจะมีผ้าหน้าปกมีตะกรุดแล้วก็จะมีเหรียญมีผ้าสีเหลืองนะจ๊ะอันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะพี่ล็อกเก็ตปู่หมุนนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดนะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดแบบนี้เลยจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อาจจะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะพี่หลาด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ลงรักหน่อยๆนะจ๊ะไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญอ่าพระขันจ้ะพี่เป็นเหรียญพระขันวัดนกกระจาบนะคะพี่นะคะจับขอบอย่างนี้จ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทพอจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะคุณลูกค้าตามสภาพนะจ๊ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังมีรอยจานจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อาเหรียญอะไรนะพระครูพิบูลคณารักษ์นะจ๊ะหกร้อยบาทจ้ะ พลาสติกเก่าๆจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรจ้ะพี่เกาะพะงันนะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะ ปิดตาปูทิมจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังเป็น ตอกโค้ดเลขสามนะคะพี่ตอกไหมแวบๆเหมือนเห็นเลขสามนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นปิดตาปูทิมนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าเนื้อผงหรือเปล่าเพราะว่าเบามากจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะ หนูไม่แน่ใจว่าของปูทิมหรือเปล่านะคะพี่นะคะด้านในจะมีพระหน้าปกอยู่หนึ่งองค์แล้วก็ตะกรุดแล้วก็ข้างๆนี้ไม่รู้อะไรจ้ะพี่นะคะกลมๆจ้ะด้านหลังก็จะเป็นรอยจานปูทิมนะจ๊ะพี่นะคะด้านหลังเป็นรอยจานปูทิมนะคะพี่องค์นี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นสังกระจายจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะรูปหล่อสังกระจายจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะพี่หรือ add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะคุณลูกค้า add ไม่ขึ้นยังไงนะคะพี่แนะนำโทรหาแม่ค้านะคะพี่ขาฝากคุณลูกค้าช่วยกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าที่อุดหนุนแม่ค้าคนนี้นะคะพี่ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ